มันจะไม่อร่อย
ไม่
มาชมต่อนะครับ
สอนโอ้โหพม่า
แอดมินหิวข้าวนะครับ หนึ่งบรรยายหน่อยนิดหนึ่งกินข้าวอ่ะ
ไปพี่ไป2 ทีแล้วพี่
อย่าเพิ่งคุยกันได้ไหมเอาบรรยายหน่อยนี่
พี่อยู่นานๆ
กินข้าวก่อน
ครับ
มองเห็นไหม
ครับ สกอร์อยู่ที่4-1ครับ สะพานแพงนำอยู่ตอนนี้ ปาบเข้าไปโอ้ย
ป๋าอ้วนโดนแล้วคู่แรกก็โดนแล้วเจ้าอ่ะ ให้เลือกก่อนนะ
คู่นี้ชิงกันเท่าไหร่พี่
6,000
คู่นี้ชิงกันอยู่ที่ 6,000 นะครับฝั่งละ 3,000
ฝั่งละ 3,300
สกอร์อยู่ที่1-4โอ้ยก อ้าว
ไอ้แจ็คจะมองเห็นเลย
ทักทายสมาชิก61 ท่านนะครับ 4-1 โอ้เสิร์ฟพลิกหัวเน็ตครับลงไป หนีห่างไปเป็น 5-1 เสื้อสีชมพูนี่ทีมงาน ป๋าหมานสะพานแพงครับ ฝั่งนู้นเป็นทีมงาน สาย3นำโดยพี่แหลมสาย3พุทธมณฑลสาย3สนามป่าทูล โอ้เสิร์ฟดีครับพลิกหัวเน็ตลงอย่างเงี้ย หนีไปเป็น 6-1 ครับ โอ้ขาดครับสู้กันไม่ได้ตัวคุมขี่กันเยอะนะคู่นี้ ตัวเตะผมให้เท่ากันครับ ฝีมือผมให้เท่ากัน แพ้เนี่ยขี่กันที่ตัวคุมครับ ตัวคุมฝั่งนู้นขี่เยอะ ถ้าตัวคุมเท่ากันเนี่ย สูสีเลยเนี่ยสูสี 6-1 ครับ ป๋าหมันทีมงานป๋าหมันนำ 6-1 โอ้ดูดิครับลูกเสิร์ฟ ตะโอนี่เสิร์ฟดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเสิร์ฟไม่ดียกดีด้วย เอาง่ายๆคือเวทตะโอเนี่ยขี่พี่แหลมประมาณ 3-1 อ่ะ พี่แหลมเสื้อแดงเนี่ยครับฝั่งเนี้ย ถ้าตัวคุมเท่าๆกันเนี่ยสูสีเลย ขานอกได้เสีย
เต็มแล้วพี่ เต็มมีสองสาย
สกอร์อยู่ที่7-1ครับ เนี่ย ตัวคุมเนี่ยยกยึดยกอะไรไปครับตัวเตะก็เตะลำบากครับ มันก็ทำให้เกมเล่นยากไป ทักทายสมาชิก76คนนะครับ สกอร์อยู่ที่1-7ครับ ปาหมานสะพานแพงนำ
เขายังไม่อยากโควิดเลย
คู่นี้ชิงเงินรางวัล 6,000 บาท ข้างละ 3,000 พี่ไปม็อบกับเขาดิเขาจ้างวันละ500
ไปทำไมอ่ะแล้วโควิดมาแล้วมันตายไม่ได้กอดเมีย้ดิเจ๊
โอ มันไม่มีดอกโควิดน่ะ เย็ดเค ไม่มี
นี่ไงนี่ลำ
ยอดพุ่ง 3-4 พัน มา เปิดนุ่นเปิดสวนสาธารณะไม่ใช่มันเป็นยอดลม เอางบ ที่สำคัญเลยก็คือ ยับยั้งม็อบชะลอม็อบแค่นั้นเนี่ย หลักๆเลยชะลอม็อบ
เตะล็อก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 
เกมเท่าไหร่เนี่ย13เหรอ12แต้มอยู่ที่7-1ครับ
แจ้ว่าเตะได้ไหมเนี่ย ได้เหรอ
1-7
แย่เตะคู่ไหน
แซกเสิร์ฟโอ้มาคืนครับเสิร์ฟพลิกหัวเน็ตลงไปสกอร์มาอยู่ที่2-7ครับเอาครับ
5,000นะ
ไล่มาแล้วครับ2-7 2-7
เสิร์ฟเอาเน้นลูกเสิร์ฟอ่ะ
แซกเสิร์ฟ โอ้ยกขึ้นมาเตะโอ้โหเนี่ยเตะชัดเจนมากครับ ลูกเตะชัดเจน มันไอ้นี่มันชื่ออะไร ไอ้ฝั่งนู้นน่ะตัวเตะ
มอส
ไอ้ตัวเตะฝั่งนู้นชื่อมอสนะครับเตะชัดเจนดีครับถือว่าเตะใช้ได้ครับ ผมชอบนมใหญ่ๆมีหำด้วยยิ่งดีครับเฮ้ย
กระเทยนี่หว่า
สายเหลืองเหรอ ตะวันไอ ตะวัน สกอร์อยู่ที่2-7 นะครับ เนี่ยครับเตะขาดครับเตะขาดเตะ เต็มดีครับ
ฝั่งนู้นท็อปจันต่อ2-1ชนะแค่แต้มเดียว
ใช่ครับฝั่งนู้นท็อปจันต่อ 2-1
ไม่น่าเชื่อ ท็ อปเก่งขนาดนั้นเหรอ
ชนะแต้มเดียวครับเตะอยู่สาทรนะครับ
ยองกล้าต่อไหมเอา ยองตู้ท็อปได้ไหม
ฝั่งนู้นอ่ะแพ้แต้มเดียวจะชนะด้วย
ไม่ได้เหรอ หนึ่งยองตู้ท็อปไม่ได้เหรอ
โอ้ยไม่ได้คนละเรื่อง
ไม่2-1เตะให้นะ
นะ
เตะสาทงก็ได้2-1น่ะ
หัวอย่างเดียว
2-1อ่ะ
ปอกเดียว
ไม่2-1เนี่ยเสียไปข้ามที่อ่ะ ที่ทอต่อ2เนี่ยไม่ของต่อพันของผมเตะ2 2 2 2นั่นเนี่ย พันนู่นน่ะผมเตะกัน2-2
อ๋อ2-2มันได้อยู่ 2-2ไอ้กินอยู่แต่2-1ไม่ได้
ไม่พี่ทอต่อ2-1เนี่ยผมเตะให้ไงเสียไปข้ามที่
ไอ้ท็อปต่อเองใช่ไหม
เออ
อ๋อ ก็นึกว่าเองจะไปต่อฝั่งนู้น 2-1
โอ้ไม่ได้
ท็อปต่อโอ้ยต่อเอง2-1มันก็สู้เองไม่ได้ครับ ไอ้ สกอร์อยู่ที่7-2ครับ
สู้ยองไม่ได้เหรอ
ไม่พูดไอ้หยองมันพูดว่าให้ท็อปต่อมัน2-1ไม่ใช่มันไปต่อนู่น นะครับ เกมเริ่มล็อกกันแล้วครับล็อกไปล็อกมา2-7นี่ครับมันต้องเสิร์ฟมันก็ต้องเสิร์ฟวัดครับ วัดหัวนงหัวเน็ตไปครับ เสิร์ฟต้องเสิร์ฟแบบ ไก่แจ้
น้องชายโจห้าวน่ะโจห้าวเป็นไงบ้าง
ไหน
นั่นน่ะ
อ๋อ ไอโจเป็นไงบ้างอาการดีขึ้นหรือยัง
มันขับรถยังไงวะโจโดนท่าไหนวะ แสดงว่ามองแต่สาวริมถนนแน่เลย
โอ้โหครับ โอเกี่ยวครับ โอ้สุดยอดครับลูกเนี้ย
สงสัยมองสาวข้างทางมองสาวยืนอยู่ป้ายรถเมล์หรือเปล่า
แซกเตะไปดีครับแต่ว่า ตะโอเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ยกให้มอสเตะหายครับ คือตัวคุมมันขี่กันนะครับขี่กันเยอะครับ ทางนี้ก็พี่แหลมก็ยกเข้ามั่งไม่เข้ามั่งตัวเตะก็คิดมากครับเดี๋ยวยกออกห่างเดี๋ยวยกยึดอะไรไปทั่วครับ เนี่ยมันกินกันตรงนี้ครับกินเหลี่ยมกินทรงครับผมวันนี้สะพานแพงไม่ได้มาเล่น มาชนเงินกับบ้าน ครับฮีอ๋อใช่ครับ ถ้าเนี่ยแผลเนี่ยถ้าเอาไอ้จ้อนมาแทนพี่แหลมเนี่ยจ้อนแซกมาแทนพี่จ้อนแซกเนี่ยจะสูสีเลยครับได้เสียเลย คู่นี้นะผมอ่านแบบเหลี่ยมให้
เขาก็เตะนะ
50-50เนี่ย สูสีเลยแซกคู่กับจ้อน ถอดพี่แหลมออก ครับผมเป็น
วันนี้ทำเงินนะ
นักวิจารณ์
ค่าเมื่อกี้เนี่ย ป๋าอ้วนมาเลี้ยงข้าวเนี่ย200เนี่ยแกเรียกแกเรียกก่อน
โอ้ไก่เจียนะ
เรียกแกเรียกก่อน
สกอร์อยู่ที่8-2
ยอง ยอง
โอ้ยายนั่งนั่นไป
ยองแกเรียกก่อนนะ
เนี่ยยกไก่ครับยกเลยวงกลมไปนิดเดียวเองครับ
มั่นใจไงยองน่าจะเอาเยอะนะน่าจะร้อง 1,000 1,000แกก็เอานี่
ตัวเตะไปมันก็ เปอร์เซ็นต์โดนเกี่ยวครับ มันต้องคล้องไปครับ
นะ
คล้องให้มันข้ามไปเขาก็เกี่ยวได้ครับ ผมหมดครับ นางมารร้ายอะไร
ฮะเสียจ้อนไง
เงินหมด เงินหมด เฮ้อพี่เกตนางมารร้ายนี่คือใคร
เสียจ้อนมาเตะเมื่อคืนไง
เอ้าอ๋อเสียจ้อนทำไมเอารูปเมียขึ้นมาเนี่ยใครครับจะไปรู้ จ้อนเนี่ยจ้อนต้องคู่กับแซกนะได้เสียเลยคู่เนี่ย
เมื่อคืนมันหลุดไป
ไม่อันนี้สู้ได้อะไม่เคนสู้ไม่ได้สู้ยาก
แต่ก็มีลูกเสิร์ฟ เมื่อคืนสู้
จ้อนมาแทนพี่แหลมเนี่ย ได้เล่นเลย
ถามนี่เตะไหม
ถึงเงินอ่ะ
ถามนี่
จ้อนสู้ไหม อันนี้พี่อ่านให้เนี่ยสูสีเลย50-50เลยเนี่ย
เขาเตะอยู่แล้วคิดว่าเขาเตะ
เขาน่าจะเตะนะ
ตัวหรอก
2-3 พันเนี่ยถ้าจ้อนสู้เนี่ยจ้อนมาเลยเนี่ย
3,000
เตะเดี๋ยวยังก็เตะ
<coughs> จะหัวเราะทำไม
แต่วันสองเลย
เนี่ยเองมายกให้แซกเนี่ย
เดี๋ยวถามให้เลยสู้ไม่สู้ตอบมาแค่นั้นแหละ
ได้เลยเนี่ย สู้สู้หรือไม่สู้ตอบมาจะถามให้
สู้ไม่สู้ เดี๋ยวถามให้เอามากินเลย
กิน พี่บอก พี่บอกว่า
เสิร์ฟก็ตายแล้วบอกดิ
ลูกเสิร์ฟเองมีด้วยอะไรด้วย
เวลาเขาเสิร์ฟมาก็ชักเหมือนกันลูกเกมใช่ไหมไอ้แซกเปิดเสียนะงั้นเขาได้โต้กันนะ แซกนี่นะตามมาตรฐานนะ
ครับ มาเลยมาเลย
แซกเปิดลูกไม่โอเคนะ
จ้อน ถาม เจ้าแซกครับผมมันบอกให้
แซกต้องปรับปรุงเยอะเลย
นี่มันบอกให้ถามไอ้แซก
เดี๋ยว
ไม่ต้องถามหรอกเองมาเตะเลย
เสียจ้อน บอกอะไรนะน้องแซกเนี่ยน้องแซกต้องปรับปรุงลูกเปิด
ลุงหนึ่ง อ๋อสู้ครับไอ้นี่มันบอกสู้สู้ถามเลย
ต้องเปิดลูก
เปิดลูก
ต้องไปซ้อมเปิดลูก
เอาง่าย
แบบเข้าคอร์สแบบทีมชาติอ่ะ
เล่นพื้น
เปิดลูกไม่ค่อยได้
ครับเล่นพื้นครับผมต้องเล่นพื้นเยอะ
ใช่เพราะว่าแต่ก็ถามว่าดีไหมเตะดีโอเคหมดทุกอย่าง คือการเปิดลูกอ่ะถ้าเปิด เป๋หน่อยเดียวอ่ะจะเสียเปรียบทันที
ๆครับ
เพราะว่าตัวยกเสียจ้อนไม่ใช่ทีมชาติใช่ไหม
ครับผมครับผม
นี่ครับเสียจ้อนต้องบอกว่าน้องแซก
ผมชอบ
ไปหัดเปิดดีๆเปิดลูก ยิงพื้นเยอะๆทุกอย่าง
สู้ครับเนี่ยมันบอกสู้พี่ถามเลยเนี่ยไอ้จ้อนบอกสู้คู่เนี่ย
โอเค สู้อยู่แซกมันสู้ไหม
สู้ดิมันต้องสู้อยู่แล้วลูกพี่มันดีขึ้นแล้วครับอยู่ในซอยตั้ง
<laughs> แหละ
อยู่ในซอยแต่งดเข้าสนามเดี๋ยวแผลติดเชื้ออ๋อ โอเคดีแล้ว
อย่ามาเลยโควิดเยอะโดนบ้านอยู่บ้าน
รักษาตัวให้มันหายก่อนแล้วค่อยออกมา อดใจเอา ดีแล้วแหละ ทักทาย เซียน เซียนวิทย์
ยึดไม่มากรุงเทพเลย
เซียนภาคเหนือเซียนวิทย์เชียงใหม่
โอ้ยป๋าทำไมปล่อยมา
โอ้ยไม่เป็นมวยเลยเนี่ย พี่หนึ่งสบายดี พี่หนึ่งสบายดีนะครับครับสบายดีครับ เสียอย่างเดียวครับไม่มีเงินใช้ครับผม
ถามไหม
สวัสดีครับพี่หนึ่ง ครับผมสวัสดีครับ ไม่หมดก็เหลือน้อย <laughs> ปัญญา แสนลาโอ้ยพี่ปัญญาอยู่นี่ก็ คอมเมนต์มาเนาะพี่แหลมนู่นนะพี่แหลมพี่แหลม
อันนี้อันไม่ใช่
ปัญญาแสนลาก็พี่แหลมพี่แหลม
เหรอ อ๋อคนนี้เหรอ มันมีสองคนลืมไปปัญญา
ปัญญาไม่ใช่เอเลมบ้า
ฝั่งโน้นเอาจริงเอาจังวะ
ครับ โอ้ทางนู้นดีครับทักทายครับท่านหนึ่งประเทืองคิดถึงมากๆครับครับคิดถึงเหมือนกันครับผม หาเด็กทางเชียงใหม่สักคนน้อย บอกแต้มหน่อยอ๋อโทษทีครับผมสกอร์อยู่ที่8-2ครับป๋าหมานสะพานแพงนำครับ เกมเนี้ยฝั่งนี้เป็นรองตัวคุมเยอะครับ
ตัวเตะพอๆกัน
ตัวเตะผมให้เท่ากันครับผมแต่ว่าตัวยก ฝั่งนู้นขี่เยอะครับ เนี่ยมันกินเหลี่ยมกินทรงกันแค่นี้ครับตะกร้อ2-8ครับ เนี่ย ดูดิครับเขาป้อนให้อย่างเงี้ย 100% ครับตัวเตะก็เตะหายหมดแล้วครับ ยก เทพโยต่อ2-1ได้ทั้งสองฝั่งโอ้เทพโยต่อได้อยู่ ต่อเตะลงไปเตะก็หมดนะครับเทพโย เหลือแต่ขำอ่ะ
เตะ100 200นี่เก่ง อ่านมาแล้วได้ยินเลย
เขา คอมเมนต์มา
พันลูกเสียดีมาก
เอ้าเขาคอมเมนต์มาผมก็
เราก็อ่านดิ
อะไรตายแล้วคุณมาดูดิ บวกหรือยังครับยังครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นทั้งบาทเลยเมื่อกี้จะเล่นฝั่งป๋าหมานไม่มีใครเล่นแต้มมันไปอย่างกับน้ำครับ
ย่ำไปไว
แต้มมันไปไว พูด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 ไหลอย่างกับน้ำครับ ครับ เนี่ยก็ดูดิครับพี่แหลมแกยกใส่ครับ ยกไม่ได้เตะ เดี๋ยวยกขาดเดี๋ยวยกล้นมันก็โอ้ย ตัวเตะก็ประสาทแดกแล้วครับ
ยกไม่ได้เตะ
ครับตัว
ยกไม่เข้าจุด
ครับตัวเตะประสาทแดกครับอย่างเงี้ย เนี่ยดูจานโอยกมาดิครับเขายกอย่างเงี้ยยกร้อยครับ ชูดชูดขึ้นอย่างเดียวอ่ะตัวยกอ่ะ จะไปเหลืออะไรฝั่งนู้นอ่ะเคยเตะกับท็อปจันนะครับท็อปจันต่อ 2-1 ท็อปจันชนะแต้มเดียวนะครับเตะอยู่สาทรนะครับ หวังเร็วๆเนี่ยครับ ก่อนที่เขาสาทรจะปิดโควิดเนี่ยจะปิดสนามเนี่ย หนึ่งมาสแกงงามไหมครับวันเสาร์โอ้ยผมไม่มีตังค์ครับพี่ฤทธิ์ มีแต่ตัวครับ ไม่มีตังค์ไปครับผม สกอร์อยู่ที่2-9ครับ ดูดิครับเปิดยังไงเขาตัวยกเขาคุมได้หมดครับวิ่งคุมวิ่งไล่ยกโอ้โห ตัวเตะเนี่ยสบายใจครับ ถ้าเทพโยต่อ 2-1จะกู้เงินดอกอาบังมาเล่น
เทียบโยไม่มีเบียดไปกล้าต่อ2-1
ไปแล้วครับแต้มเปิด เสิร์ฟมาก็แตกครับยื้อไปยื้อมาครับมันไม่ได้ทนแรงเสียดทานไม่ได้ครับฝั่งเนี้ย สกอร์อยู่ที่10-2นะครับ คู่นี้ นะดูดิครับ จับยกไม่ ตัวยกจับยกไม่ได้เปิดลูกเสิร์ฟไม่ออกตัวเตะก็คิดมากครับ ครับเตะยากคิดมาก ครับจังหวะจะโคนมันไม่ได้ไงครับ สู้กันไม่ได้ครับพี่หนึ่งใช่ครับสู้ไม่ได้ครับเป็นรองตัวคุมครับตัวคุมขี่กันเยอะ ตัวคุมเนี่ย ผมบอกเลย เป็นรองฝั่งนู้นอ่ะประมาณ3-1 4-1ครับ พี่หนึ่งวันพุธที่จะถึงมารับแขกช่วยผมหน่อยที่สนามสวนผักโอ้ย ผมไม่มีตังครับ ผมไม่กล้าไปทางไหนแล้วครับ สกอร์อยู่ที่3-10 3-11ครับโทษที ครับ ตัวเตะฝั่งนู้นอ่ะเปิดเสียเนี่ย เปิดเสียเนี่ยตัวยกเขาก็วิ่งช้อนยกมาดีครับ มันก็เตะสบายครับ เตะล็อกดีครับทางนู้นอ่ะ สกอร์อยู่ที่11-3ครับ ครับ จานโอเสิร์ฟฝั่งนู้นเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาเนี่ยครับพี่แหลมจับยังไงจับยกอย่างนี้มันก็พอได้เตะครับถ้ายกได้อย่างเงี้ย <laughs> ปัญหาคือแกยกไม่ได้ครับ แต่แกเป็นเบอร์1สาย3นะครับ
สาย
พี่แหลมเนี่ยแกรับแขกอยู่สนามสาย3นะอ้าวเสิร์ฟพลิกหัวเน็ตครับได้แต้มไล่ขึ้นมาเป็น4-11ครับ เนี่ยมันต้องเสิร์ฟอย่างเงี้ยครับมันถึงจะได้แต้มครับเสิร์ฟพลิกหัวเน็ตอะไรเงี้ย เพราะว่าเกมเป็นรองเขาฝั่งเนี้ยชุดรับแขกสนามสาย3เลยนะครับ สนามโปรทูนเรื่องตังไอ้เหลือ <laughs> อะไรเนี่ยฮ่าฮ่าเรื่องตังไอ้ เหลือจัดการให้สบายโอ้ยเหลือเฟือใช่ไหมครับเหลือเฟือเหลือแต่หำครับเมื่อวานเนี่ยได้ยินข่าวว่าเหลือเฟือเนี่ย หมดตูดครับ ราคาน้อยๆพี่รับเดี่ยมซ้อมไหมครับพี่หนุกๆ ราคาน้อยๆนี่น้อยๆนี่คือเท่าไหร่ครับ100 200หรือเท่าไหร่ครับ สกอร์อยู่ที่11-4ครับ ลุงแหลมยังไม่ชินสภาพอากาศครับโอ้ยไม่เกี่ยวกับสภาพอากาศไม่เกี่ยวกับอะไรครับไม่เกี่ยวกับสนามครับผม
เสียแหลมเขาไม่ใช่ตัวยก
ฝีมือครับฝีมือเขายังไม่ถึงครับผม
ไม่ใช่ตัวยก นะ เหรอ
เอาง่ายๆเลยฝีมือแกยังไม่ถึงครับผม
อ๋อเป็นตัวยกแต่ว่า มันไม่ถึงเขาไง
ครับ
อ๋อเสียแหลมเป็นตัวยกเหรอครับ
ยังไม่ถึง ครับนี่ครับ เนี่ยคือเบอร์อันนี้ก็เบอร์หนึ่งสุรินทร์ครับผมเนี่ยบางสุรินทร์ครับเบอร์หนึ่งรัตนะ ครับ
ฝากโฆษณาข้าวสารในบางด้วยนะ
ฝากโฆษณาข้าวสารให้เสียบังด้วยนะครับตอนนี้เขาเป็นเสียแล้วครับเสียบังค้าข้าวครับ
ข้าวสารหอมมะลิ
ข้าวสารหอมมะลิบังสุรินทร์ หงอร่อย
อ่า
หอมถึงชั้น 5 แค่นั้น
แค่นั้นแหละรู้เรื่อง
ไม่
เราไปหุงอยู่ชั้นล่างแล้วคนชั้น 5 เดินลงมาถามว่าข้าวอะไรทำไมหอมจัง
มันไม่
หอมหอมหอม บางสุรินทร์มาเองครับ
ครับนี่ครับ นี่ครับเขานี่คือเจ้าตัวครับโฆษณาเองเลยครับ อยากเดียวกับพี่บังจังพี่บังเขาอยากเดียวกับพี่เนี่ย พี่วันธนาสกุลทองเนี่ย
วี
ขอใส่ตัวเลขมาหน่อย
อ่า
วีสวนผักเอ้ยสู้วีไม่ได้นะ
พี่
เอาอีกแล้วมาเขา
น่ะได้ยินไหมครับพี่วี
อยู่สวนผักจะเรียกเขามา
พี่บังบอกว่ามา เดี๋ยวนี้เลยว่ะ
ไปสวนผักเสร็จวีนะบอกก่อน
มาเนี่ย
มานี่วีเล่นไม่ได้ไม่เคยเล่นเลยไปไม่ได้นะไม่เคยเตะใครยังไม่เคยเตะใคร
โอ้ย วีที่ไป
มานั่งอยู่นี่บ่อยๆ
โอ้ผมรู้แล้ว พี่วีที่ไป
ที่ปาดอ่ะ
ที่วันอาทิตย์
เขาอยู่สวนผักอ่ะ
พี่วีคนที่ไปวันอาทิตย์กับผมใช่ไหมที่เตะอยู่สนามจรัญสนิทวงศ์94ใช่ไหม ที่เราที่ไอเหลือพาไปเทกระจาด <laughs> พี่วีนั่นแหละไอเหลือพาไปเทกระจาด
ใช่เหรอ
พี่บังแม่ทัพเบอร์หนึ่งสมาคมสายโกงแห่งประเทศไทยใช่ใช่แล้วครับพี่หนึ่งอ๋อครับผมจำได้แล้วครับ โอ้ยเหลือเฟือช่วงนี้ไม่ไหวครับผม สภาพร่างกายก็ไม่ได้
เรียมเตะ ไม่ได้กรอบ
สภาพจิตใจก็ไม่ได้ เละตลอดครับ อ่านเหลี่ยม เอ้าโอ้ทางนู้นเตะพลาดครับเตะพลาดให้เห็นแล้วครับ เพิ่งเห็นพลาดลูกแรกนี่ครับ ลุงบังมีข้าวหลามไหมขอซื้อ3บังครับ <laughs> แกมีบังเดียวครับข้าวหลาม สกอร์อยู่ที่6-11เอาละ เอ้าโอ้ยเสิร์ฟลงขาครับแตกครับไอ้มอสแตกครับเสิร์ฟลงขามีอาการครับผม อาการขาอ่อนครับตีหูเสียขาครับผม สวัสดีครับณัฐวุฒิ อะไรวะณัฐวุฒิเล็กกลาง แจ้อ้วนกับป๋าหมานเตะยังครับยังเลยครับ เมื่อวานกับผมเสียนำ 12,000 เฮ้อ ที่สนามสวนผัก พี่ตะวีเสียไอเหลือ 12,000 ที่สนามสวนผัก
เสียเนี่ยแพ้ทุกเซตแพ้3-4
โอ
เซ้ต
ย มวยตอนนี้ เหลือเนี่ย มวย ถ้าเปรียบเป็นมวยนี่ก็คือแบบ แก่ครับมวยแก่มันไม่ได้ครับ
มวยแก่
สกอร์อยู่ที่7-11
ไม่เชิงแก่หรอกมันกรอบ
หนึ่งสภาพร่างกายไม่พร้อมไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับซ้อมก็ไม่ได้ซ้อม เอ้าไล่มาเป็น8แล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย ยังอะไรป๋า
คือเหลือเนี่ยเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับ
ป๋า
ร่างกายมันก็สู้เด็กวัยรุ่นไม่ได้ครับ
9 8ฝั่งนี้8เด่น
สกอร์อยู่ที่8-11นะครับเริ่มบี้มาแล้วครับทางนู้นเริ่มมีอาการเป๋ครับ สู้ๆครับน้องโจพี่วิทย์
แจ็ค ท็อปต่อ 2-1 ชนะแต้มเดียวคิดเอาแค่นั้นแหละเขาไม่ได้ว่าขนาดนั้น ลองนี่ท็อปต่อ 2-1 เตะไหม น่าเห็นไหม
เสร็จดิ
ฝั่งนี้ก็ต้องเตะดิท็อปต่อ 2-1 อ่ะแล้วก็มันเปรียบเทียบกันง่ายๆ
8-11
ฝั่งนี้เล่นไม่ได้ทีแรกเฮ้ยโอ้นิดเดียวเย็นเจ
ครับ
ถ้าไม่เข้าเป็นเรื่องเลยนะ
ตาเหลือถ้ายิ้มไม่ออกคือ <laughs> ตาเหลือเนี่ยถ้าไม่มีเสียงเนี่ย แพ้เลยครับ ผมบอกแค่นี้แหละตาเหลือเนี่ยดูง่ายๆเลยถ้าไม่มีเสียงเนี่ย
ดูง่ายๆ
คุณเตรียมจ่ายตังค์ได้เลยครับ
ถ้าเสียงไม่ดังไม่ขู่
ถ้าเสียงไม่ดังไม่กลัวแต่
หมาย ถึงยอม
ครับแต่ถ้ามีเสียงน่ะคือสู้แล้วสู้ก็คือมีโอกาสชนะครับ แจ้อ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอดิ <laughs> เล่นฝั่งนี้อยู่
สรุปได้เตะไหมครับ ผมพี่หนึ่ง พี่แจ้เดี๋ยวให้เขาเตะเสร็จก่อนนะเขาออกมาเดี๋ยวจะให้พี่ไก่แจ้
ต้องคุยกับนักกีฬา
ถามป๋าหมา ให้ป๋าหมานักกีฬา
ถามนักกีฬาเลย
ราคาซ้อมๆได้เดี๋ยวให้พี่แจ้ประสานงานได้เดี๋ยวจะบอกนะ เนี่ยได้เล่นเลยถ้าเองมาเนี่ย กินเอาง่ายๆพี่บอกแค่นี้แหละถ้าเองมาคู่ไอ้แซกชุมแพเนี่ย กิน ตอนนี้ก็11-8นะครับไล่มาแล้ว เนี่ยพี่แหลมจับยังไงยกไปปุ๊บเนี่ย คือมัน เนี่ยมันจะบี้มันจะเป็นรองเขาตรงตัวยกเนี่ยครับ ถ้าจ้อนมาคุมเนี่ยพี่คิดว่ากินนะ สูสีแต่ว่าน่าจะเบียดกินได้อะ สมกับเป็นเซียนจริงไหมว่าหนึ่งมันโอ้โห ผมก็มั่วๆทั่วๆไปนะครับ สกอร์อยู่ที่8-11เสิร์ฟโยงหลังไป โอยกหมอเตะโอ้ยเตะขาดมากครับลูกนี้
น้าแต่ดีว่ะ
ครับเนี่ยครับราคาต่อรองฝั่งนู้นต่อ 3-1 ครับ พูดราคาออกนี่ได้ไหมพี่เจ๊ไม่ได้ใช่ไหม สกอร์อยู่ที่11-8 จานโอเสิร์ฟมาครับโอ้โหเนี่ยตัดยอดถ้าข้ามมานี่ก็ชักอีกครับพี่แหลม คือพื้นฐานแกยังไม่จัดเท่าไหร่ครับ คนบ้านไผ่ใจเกินร้อย <laughs> พี่ชัยไม่เห็นหน้าเห็นหนวดเลย ได้ข่าวว่าหนีเมียใช่ไหม อาจารย์เหลือกับเทพโย <laughs> เหมือนกันเลยเตะถ้าเตะไม่มีเสียง จากปากแพ้แน่นอนถูกต้องครับผม เตะขาดครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับวันนี้มีแมตช์ใหญ่ครับแมตช์ได้เสียกันครับวันนี้ คนเลยเยอะมีแต่เซียนครับเซียนขาหลักๆขาใหญ่ๆ มาเกือบครบครับ ครับโอ้เสิร์ฟมาน่ะเห็นไหมครับพี่แหลมแกยกสายครับเสียครับเสีย เฮ้ย โอ้ลูกนี้เสียนะครับ แต่กรรมการไม่ให้เสียนะครับ โอ้ยครับผมครับครับครับก็คือสิ้นสุดที่กรรมการนะครับกรรมการ
ใช่ไหม
มองว่าไม่เสียแต่ผมสายตาผมบอกเสีย1,000,000%ครับผมแค่นี้แหละ <laughs> ตะกร้อ <laughs> ก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปครับ ครับเกมไปครับป๋าหมานสะพานแพงค่ายป๋าหมานสะพานแพงชนะไป 12-8 ครับผมครับ เนี่ยครับคู่ป๋าหมานกำลังจะลงครับ ทักทายสมาชิก116ท่านนะครับ
ถามเลยเสีย
FC น้องหนึ่งประทายครับขอบคุณมากครับพี่ชัยเชียงกงลูกพี่เก่าครับผม อดีตเคยพาเดินสาย
เสียว
ทั่วราชอาณาจักรครับ
เสียจ้อนยกแทนเตะได้
เดินสายซื้อเครื่องนะครับ
นะ ฮะ ไม่ วันนี้ไหวไหมเสียจ้อนยกแทนเสียจ้อนคนที่ยกเมื่อคืนน่ะ ที่ยกให้
สู้ได้สู้ได้
เมื่อคืนดูไลฟ์สดไหม
สู้ได้เป็นรองโออยู่
แท็กรู้จัก
ตัวไม่
ไม่ใช่ เสียจ้อนเขาจะขอแทน
ตัวยกอ่ะเป็นรองพี่อยู่ตัวเตะเท่ากัน
ต้องคุยเขาก่อน คุยทีมงานเขาแท็กคุยทีมงานวันไหน คุยดิ
เตะได้1,000,000%
แท็กคุยกับพี่เขาเลยคุยกับพี่เขาเลย
ผมบอก ตัวยกเป็นรองพี่ประมาณ 5-4-3-2 ตัวเตะผมให้เท่ากัน
คุยกับพี่เขาสิ
แค่นั้นเตะกันได้ ทักทายหมีขาวรัสเซียครับผม พี่หมีไม่เห็นหน้าเห็นหนวดเลยครับ ไม่มาเจอน้องนุ่งมั่งเลยพี่หมีขาว
ตัดคลิปหนึ่งตัดคลิป
ตัดคลิปยังไงพี่ตัดยังไงอ่ะ
โอเคนะ
ครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับเดี๋ยวนี้ไอ้หนึ่งมาเป็นแอดมินนะครับถูกต้องพี่
มีอ่ะมีขาว
ผมไม่มีกินแล้วครับเขาจ้างมาเป็นแอดมินได้100
มี
200ผมก็เอาครับผม
ขาวนี่สายโกงไหม
หมดตังค์ครับผม หมีขาวพี่แจ้บอกว่าสายโกงครับ
ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่ใช่สายโกงสายโกง
เอาอีกเหรอโอ้ยมันเยอะจัง
อันนี้นายกสมาคมเลย
ตายเยอะตี เหรอโอ้ตายดิเข้าแก๊งนี่ตายหมด
พี่หมีขาวเนี่ย ครับ
โอเค
ครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม